เขากัดฟันน่ะเอ้ยกัดเล็บอ่ะ
เออกัดเล็บแค่ขี้มูกัดเล็บ
ใครเนี่ย ชามพู
แค่ขี้หูมาดม
<laughs> ผมว่าแค่ขี้มูกมากินมากกว่านะ รสชาติคงหวานน่ะ
พ่อหนุ่มของเรา
จัดเต็ม
เฮ้ยอันหลังมันคืออะไรเดี๋ยวอันหลัง อันหลังมันคืออะไร
เฮ้ยไม่เปิดสองอัน
ทุบหัว
แม่
มีหัวแน่เลยว่ะ
ถ้าไม่จะทุบ
Oh my god
โดนทุบคอยล้มคนแรกอ่ะซวยไปก่อน
นั่นแหละ
อุ้ยโหด
จับลากขาจับลากขา
ลากขาขึ้นมา
จะไปจับราคาทำไมต้องทำเสียงเซ็กซี่จับราคา
ใครโดนตีล้มคนแรกก็ซวยไปแต่ถ้ามันมีตีทุกคนก็ซวยทุกคน
ผมจะตายแน่
คนแรกที่ตายไปจะต้องออกไปดูว่าเขามีตีทุกคนหรือเปล่า
แล้วก็จะพูดโกหกกัน
จะบอกว่า อุ้ยอย่าโคน
เฮ้ย
โควินฟาร์ม
อุ้ยมืดตึ๊บ
โคตรมืดอ่ะ
โอ้ยพี่เลื่อยไอ้ยพี่กับดักพี่กับดักพี่กับดัก
เราไม่เห็นหน้าตัวเอง
นี่จะ
กับดักกับดัก
เฮฮากันละวันนี้
สวัสดี
อ้าวหวัดดี
สวัสดีพ่อหนุ่มแคคิมูก
หวัดดี แม่สาวทมิน
ไม่เห็นหน้าเลย
<laughs> โคตรมืดแต่จริงๆเมื่อกี้ผมเห็นเสื้อลอยได้มาเลยนะ
กดแก
ใช่โคตรเสื้อลอยได้
อยากปวดมากเสื้อลอยได้ เธอไม่เห็นฉันเอากล่องเครื่องมือลอยได้เลยล่ะ
ใช่ของกระมือนี่ขาวจั่วเลย
ตายมาก เฮ้ยใครซ่อมอยู่ตรงนั้นน่ะ
มีสองคน
เขาเองคุณกันมีคนเดียว
อ้าว
อะไร
ยันอยู่คนเดียวเหรอ
ผมปั่นระเบิดเมื่อกี้ผมล่อตีนแล้วอะ
อะไร
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ลาก่อนทุกคน
ไปนู่นกันเหรอ
จบแยกย้าย
รู้สึกว่าดอกจันนี่จะได้ใช้เองแล้วล่ะ
อุ๊ย อุ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวใจเต้นแรง
มันมาเลย หน้าดำทุกที
ไม่ต้องดำปะ
ใช่เธอก็ดำกันทุกแทบทุกคนเลยเนี่ย
ไม่ดำนะ ฉันเห็นมันเดินอยู่นอกบ้าน
ฉันได้ยินเสียงมันว่ะ มันใกล้จังวะเดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ย
อุบะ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 
อุ้ยอุ้ยพลาดกับโดน
ถอนเสาแป๊บ
โดนไล่กันอยู่แล้วครับ
โดนไล่อยู่ครับโดนไล่อยู่ครับโดนไล่อยู่
ถูกต้องนะครับ
เย้
ทำอะไรกับดักแมป
อุ้ยชิบหาย
เออ
เหยื่อสังเวยรายแรกพ่อหนุ่มคาคิมูเดี๋ยวอ้อแถวนี้ดิ
เขาจะโดนทุบหัวไหมเราต้องมารอดูกัน
ติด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 
โอ้โหเห็น คอนแต่ไกล
เพลงอะไร
รอดไหม
ไอ้รอดว่ะ
เฮ้ย
อ้าวรอดวะ
ก็เดินผ่านหน้าเราไปอ่ะ
เป็นเดียวสังเวยให้หน่อยคุณผู้ตามคุณก่อนปะ
ผมรอดอะ
เฮ้ยใครซ่อมอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาเอง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งซ่อมแผ่นนี้ดีกว่ามั้งอยู่แถว
ผมอยู่บ้านเล็กอะมีใครอยู่บ้านเล็กไหม
เนี่ยดูผมรู้สึกปลอดภัย
บ้านเล็กนั่นมันคุณกัน คุณกัน
เดี๋ยวมันไม่รอดแล้วนะ
นี่ไง
มันไม่ตามผมมา
มันตามผมไงจ้าเธอจ๋า
เดี๋ยวเรามาฮิวกันตรงซอกนั้นดีกว่า
เออมา
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ทำไมต้องทำเสียงซีซาร์โอ้
โอ้โห
โอ
โอ้
้
โอ้โห
โอ้ my
เซ็กซี่
อ่า
goodness
ไป
เรียบร้อย
ก่อนเนี่ยนิวคุงเป็นไงบ้าง
เราเนียนไปกับโลกใบนี้ เราไม่เห็นตัวเองด้วยซ้ำ
เฮ้ยเสาเนี้ยจะเสร็จแล้วอ่ะมันจะพังแล้วอ่ะใครได้มาพังในต่อทีตรงรถเครนอ่ะ
แต่มันอยู่ใกล้ๆผมอ่ะผมไปไหนไม่ได้ผมอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกันนะ
ใกล้ใกล้
ผมจะแนบเนียนกันกับพื้นดินและพื้นหญ้า
เนี่ย
อยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ข้างหน้า
ใครมาพังเสาต่อตรงนี้ที่
มีใครอุ้ยนี่เสียงกับดักมากับดักแล้ว
เฮ้ยทำลายเลยทำลายที่ขวาทำลาย
ข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
ข้างๆผมอ่ะ
หน้าเลยครับ
อยู่โคตรใกล้แต่ผมไม่เห็นตัว
ข้างหน้าใช่ไหมโอเค
อุ๊ยทำลายไม้ไปแล้วกูไปก่อนละ
กล่องไม่ได้การละกล่อง
เสา
เจอ
อุ๊ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนอ๋อ
โอ้ยโอ้ยช่วยผมด้วย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผม
ไปโดนเหมือนกัน เฮ้ยมันมาผมอ่ะมันมาผม
มันตามเรา มันตามตูดเรา มันตามตูดเรา
โอ้เดี๋ยววิ่ง
มันไม่ได้มาทางนี้ครับ
มัน ตามผมมันตามผม
เมื่อกี้มันตามตูดเราอยู่ไงพอเห็น
ยังอยู่
newzkung มันก็ไปหา newzkung เลย
อุ้ยไอ้ผีบ้า
โชคดียังอยู่ใกล้ๆกัน
มันตามผมมันตาม
เนี่ยดาว
อย่าดึงขาเขาเลยอย่าโอเคไม่ดึงขาขอบคุณมากมันอุ้มไปไหนแล้ววะ
วันเป็นดาว
แมนดาวอันนี้มีแมนดาวพังแล้ว
โอ้ย
เย
โอเค้ ไม่ต้องกลัวนะเราจะค่อยๆดิ้น โอ้โหมันดิ้นยากจังวะโอเคดิ้นได้อยู่ ต้องกดแบบจังหวะดีๆ
ห้องใต้ดินอยู่ตรงบ้านเล็กนะ
ต่อครับ
โอ้มันห้อยได้อยู่ดี
แล้วมันก็กำลังมาห้องใต้ดิน
โอ้โหโอ
ออกไปดีกว่า
มั้นกำลังจะวางมันกำลังวิเคราะห์อยู่ มันวางแล้ว มันไม่วาง มันวิเคราะห์ต่อ
เคาะ
มันจะ วางแล้ว วางเรียบร้อยแล้วดึงช่วย
อีก
ไปแล้ว
เอาติด
เอาเฮ้ย
แตก ติดติดติด
แล้วเกี้ยว มันอยู่ใกล้ๆป่ะมันตาม newzkung ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวผมไปปลดกับดักให้
เดี๋ยวเราจะล้มอ่ะเราล้มเราล้มระวังด้วย เราล้มไปไปไป
เอาเฮ้ย
ไม่ล้มนี่
เอาล้มตอนนี้ว่าล้ม
เอารอดเฉย
เฮ้ยมีใครวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเขาฮิวก่อนนะ
เฮ้ยผมเห็นอีดำเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
พี่ดำ
สวัสดีพ่อ
เฮ้ยมาทางนี้นะ
เร็ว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 
เกิดอะไรขึ้น
ไม่หลัง
ไหนวะ
ผมโอเคไปแล้ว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 ทำเครื่องนี้ต่อเลยทำเครื่องนี้ต่อเลย
แบกกันฮาหน่อย
อะไรวะผมเพิ่งได้คะแนนกับดัก2
เอ้ยเอ้ยเอ้ยติด
คะแนนวิกฤต
คุณกัน
ผมยังไม่ได้หนีผี
เสร็จละ
อุ๊ย
เลย
ประตู
ประตูโดราเอมอนเปิดแล้ว
เดดอดับเบิลดอ
เฮ้ยขอเปิดไม่มีแต้มเลย
ไอ้ของก
เอาขอประตูนี้นะ
ู
ประตูนี้ไม่มีใครมาเราเปิดก่อน
ปั๊มเถอะ
ไปหลบไปหลบไปหลบไปซ่อนไปซ่อนให้มันเห็นเราคนเดียวเวลามา
ต้องปั๊มแต้มไหม
ไปซ่อนไปซ่อน
อ่ะซ่อน
ซ่อน
ซ่อน
ซ่อนอ่ะหลบหลังหลบหลังเพื่อน
ไป <laughs>
โคตรซื่อ
ทำอะไรกัน
อุ้ยมาแล้ว
ไหนมาไหน
ประตูซ้ายเปิดแล้วนะ
มาครับ
เปิดทั้งคู่แล้ว
เข้าประตูไปแล้วฆาตกรเข้าประตูไปแล้ว นั่นไงโดนฟาดไป
เขาไม่มีโน
โอเคไม่มีโนวัน
ลาก่อน คน
วันเอสเคปเดท คุณกะเอาไงเราจะไปอีกประตูหนึ่งเลยเราจะเดินฝ่าเข้าไปเลย
เอาไงดีครับ นั่นไงผมเห็น
เราจะ
newzkung โดนแน่
อะไรเขาไม่โดนหรอกเขาแนบเนียนเขาแนบเนียนกับฝูงชนเดินไป
มันเดินมาเห็นพอดี
จะเอ๋
อีเลว
เย้ทุกคนเอา
เอ้าไม่เห็นนะ เอ๋
พระเอก
ส่งแขก
ส่งแขก
ส่งแขกก็จากไป
โอ้เรานี่สบายๆนะ อู้หมื่นกว่า
คนถือกระเป๋าเอ้ยถือกล่องเครื่องมือกันเต็มเลย
<laughs>
กล่องเครื่องมือไม่หายด้วยดีใจ อู้หูแม็กมิลเลียนโคตรมืด
แต่ด่านมืดมืด
สวัสดีนั่นใครอ่ะเห็นแต่กล่องลอยได้
เห็นแต่ของเราได้
อีกแล้วเหรอ
มืดหมอก
เอ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเรา mark ให้ก่อน
มืด
ตามแสงมา
แสงอะไรวะ
เราอยู่กับกองไฟ
ไหนอะ
แสงลม
กับปีกที่สวยๆ
ไม่เห็นแสงเลยอ่ะ
แสง
ผมก็อยู่คนเดียวหมอกมันหนามาก
อยู่ตรง
อยู่แล้ว
ผมได้ยินคนปั่น
เฮ้ย ผี
เฮ้ยแสง
Nurse
แสงเรา mark ให้อ่ะ
Nurse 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 พยาบาลโอ้โหพยาบาลอยู่กับผม
พยาบาล
ขอให้โชคดีนะ
แสงมาไม่เห็นกันเหรอมอง
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ เห็นแต่ความมืดมิด
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เออ
เก้า
สวยไหมนะ
มันดูแบบ
อุ๊ย
มากอะ
sorry ว่ะแก
การวาด 3D
ถ้าเราอยู่ไหนเดี๋ยวเรามาให้เวลาโดนตีอะไรเงี้ยก็มาหาเรา
มันว่ามาแล้ว
เราไปหานิวคุงเหรอ
โอ้ย
Oh my god
ด้วย
you fucking kidding me
ยอด พวกเรานี่สุดยอดมาก
ได้ตัวเองเราขอเช็คห้องใต้ดินแป๊บนึง
ไปคีย์การ์ด
อุ้ย
ห้องเช็คห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็ก
อีดวง
อีดวง
อุ้ยไฟเป็นดวง
มาเป็นยวงห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็กนะอย่าเดินมาหาบ้านเล็ก
โอ้โหอีพยาบาลดวง
เฮ้ยมีคนปั่นอยู่แถวเนี้ยผมได้ยินเสียงเครื่องปั่นใกล้เสร็จ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอแอมเดอะแฟต
ลากไปไกลๆหน่อย
เรียเลน
เขากลัว
คนปั่นทิ้งไว้
เฮ้ยมึงเป็นแฟตกูจะเป็นแฟตกว่ามึงกูจะเป็นรีเวิร์สแฟต
เดี๋ยวจะเล่าทางนี้เขารักษาตัวเอง
เออ
อ้าว
อยู่
เห็นแล้ว
อ้าวรอทางไหนผมไม่รู้ผมมาหาทางนี้แล้วเดี๋ย
ก่อนก่อน
มีคนวิ่งมามีคนเอาผีมา
โอ๊ย ก่อนมันฟาดเราแล้ว
ผมไม่รู้ไงว่าไปทางนี้เอาแสงนี่แสงอะไร
ครับ
แสงฉันอุตส่าห์มาให้แกว่าฉันอยู่ตรงนี้
ไม่เห็นคนมันตื่นตระหนกมันจะเห็นเหรอ
เฮ้ยแถวนี้
กรีดกราดมาก อุ้ยมันมาหาผมไหมเนี่ยผมไม่มีมงไม่มีแมวผมไม่รู้ผมไม่เห็น
กดท่าทำไมมันไม่ตุ้มวะ เออโชคดีไป
ทำไมหัวใจเต้นแถวนี้มีใครลากมาเนี่ยอุ้ยนั่นใครอ่ะ
อ้าก็เกลียดแก
ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้
เหรอ
ผมไม่รู้จริงๆ
ผมกำลังทำลายเสาให้อยู่นะรอแป๊บนึง
คุณนิวมันไปสองนั้น
รอก่อนทำลายเสาอยู่
มันไปสอง
เฮ้ยบ้าเอ้ยเดินมาทำไมทางนี้นี่
คุณนิวมันไป
ผีบ้า
เดี๋ยวทำลายเสาเรียบร้อย
มันวางลงอ่ะ
เสาพังแล้ว
มันวาง
<laughs> เสาพังแล้ว มันคงโกรธน่าดูเลยเสาพังเลย
โลดวาทางไว้ละคุณ ก่อนช่วยด้วยก่อน
เดี๋ยว เครื่องนี้จะเสร็จแล้วเครื่องนี้จะเสร็จแล้วรอก่อนรอก่อน
อุ้ย
ไม่เห็น
recover ก่อน recover ก่อน
ไป <laughs> ไอ้อยู่หรอก เอาดิว้าไปเรื่อยๆว้ามาว้ามาว้ามาอุ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้ว
กลับมาเหรอ
กลับมา
อยู่ที่เขานี่แหละ
โอเค
อุ้ยว้าย โหดร้ายที่สุดตรงนี้ไม่มีเสาตรงนี้ไม่มีเสาหลอด
คุณนิว
โอเค
นิ่ง
มันไปไหนไม่รู้นะขอรอขอแอบก่อน
นั่น มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
มันเห็นคนฮิวแน่ๆเลยอะ
cover ไว้
มันไปแล้ว
ระวังนะมันเห็นคนฮิวนะ
มันวาร์ปเอ้ยมันทำอะไรวะมันยึกยัก
ผมเนี่ยไปกับเดี๋ยวกันรอกันผีอยู่แถวนี้
มันเห็นกูหรือเปล่า
หนีก่อนมันเห็นคนที่อยู่ทางซ้ายที่
เขา
ผ่านผมไป
เออ
ระวังนะนั่นโดน
อ้าวหกกันล้มไปแล้วหนึ่ง
ไม่ ไม่
จะกลับนี้ไหมเนี่ย
อย่าอุ้มกูนะ
ระเบิดทำไมนี่
โอ้โหเห็นมันควักเลื่อยขึ้นนึกว่ามันมีไอ้ทุบหัว
เออมันเห็นมัน
อ้าวมันวางลง
เห็น
จะว่ามันจะว่ามันจะว่ามามันจะว่ามามันจะว่ามา
วิ่ง วิ
มัน่ว่ามาแล้วว่าไปยังวะ
ง ใครกูเหรอทำไมเสียงยังตามกูอยู่ไม่ใช่กู
ผมตามผม
ใครร้องเนี่ย เอ้ยมันก้มหัวอยู่มันก้มหัวอยู่
อย่าทีเขาขอฮิวแป๊บนึงไม่ได้หรือไงจ้า
ป้าเหรอ ป้ามันทางนี้นะป้า มันได้เห็นว่า <laughs> ความดำช่วยชีวิตคุณได้
โอ้ ทำไมมันตามมาวะ
แบบเขาชอบมาก
เฮ้ย ตรงไหนอะ
มันรู้ได้ยังไง
ผมเอง
เอา
โอ้วาร์ปโอ้วาร์ปมาตีกูเลยโอ้พระเจ้า
อุ๊ยเสียงกรีดร้อง
ระวัง
เอาเขาล่อมาทางนี้เดี๋ยวมันอยู่ตรงหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้ามันเห็นปะวะมันเห็น
นั่งนั่งนั่งกดนั่งไว้
เอ้ยมันไม่เห็นปะ
รอกันไปก่อนแป๊บนึง
นี่ไงวาร์ปมาว้ายไม่โดน
newzkung เรา mark แผนที่ไว้ให้อ่ะ
โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวเราฮิวอยู่
โหโดนกูเต็มเลยทีนี้
เลย
ตามแสงมาเอา
เดี๋ยวถอนเสาครั้นั้นไม่มีเสาไม่เป็นไร <laughs> มันคงไม่ปี
ยัง ยะลงยะ
เออแอบไว้แอบไว้ไม่เห็น
อีโง่อีโง่
นี่ดาว
โคตรโหดเลย
เดี๋ยวค่ะ
เร็วเร็วเร็วรออยู่รออยู่
คนด่าโง่นี่ตายแล้วโดนฟันล้ม
เอาเนี่ยแม่พงยา ไม่มีใครเห็นเรา
มันดึงเราได้ไปช่วยเขาเร็ว
กำลังฮิวอยู่กำลังฮิว
เดี๋ยวนะมันอยู่แถวนี้โคตรไกล เอาวะดี
<coughs> สวัสดี
เอามันวางเลย
มันวางเราลงมันวางเราลง
โอเคเสร็จแล้ว
มันไม่เห็นเหรอ
น่ารัก
มันไม่เห็นผมเหรอ ไม่เห็นผมเหรอ
แป๊บนึงนะเราขอเดิน
มัน หาเสาไม่เจอปะหรือไง
ไม่น่าจะหาเสาไม่เจอแล้วก็เห็นคนหิวกันอยู่มั้ง มีสองอย่างอ่ะ
ไม่นั่นเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ขอบคุณค่ะ
มาโอนะโอนะ
ทำไมต้องกูอีกแล้วโอ้โห
<laughs>
โอ้โหมิด
แข็งไว้นะเครื่องนั้นซ่อมไว้อยู่
โอ้โหเขาวับโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเป็นเก่งอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยมันมาปะ
เก่งจัง
โอเคเลย
สู้เขาสู้เขาคุณการเดี๋ยวมันมาดิ
กูเดินมาหามันทำไมวะเนี่ย แม่งหัวชนนมเลยไหมล่ะ
หัวชนนม เดี๋ยวมันวางเข้ามาได้ไงวะ
คือผมเดินไปหามันอ่ะคือแบบมันก็งงมึงเดินมาหากูทำไม ผมอยู่ตรงแสงนะ
โอ้ชิตมันรู้ด้วย
เออมันตามใครอยู่ป่ะ
วาบตามผม
ก่อน
ฮะ
เรา mark แสงใหม่แล้วตามเรามาฝั่งตรงข้ามเลย
อยู่แสงเก่า
อุ๊ปส์
ใหม่นะ
อุ๊ปส์ตาย
ที่อยู่แสงเก่าไม่ใช่หรอกคือซับ generator อยู่ไง
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
มี
ไม่นะคุณนิว
ตายแล้ว
แค่ พระเจ้าเลย
มันลากไปไหนไม่รู้มันหาเสาอยู่
ไม่ตามเลยอันนี้นึกว่าแผนที่มา
โอ้ยมันแอลแก๊ปยังไงมันดิ้นยากจัง มันลงใต้ดินด้วยโอ้แม่เจ้า
โอ้พระเจ้าจะไปช่วยแค่นี้เนี่ย เออ
เมื่อไหร่จะเสร็จ
โอ้
<laughs> โคตรนานเลย
โอ้ชิต
เดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วย
โอเคเสร็จแล้วคนนี้เสร็จแล้ว
มันขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
มันขึ้นไปยังมันขึ้นไปยัง
ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้ว
โอเคกำลังเดินไป
โหระวังผีวาร์ปได้
ว้าผ่าน
แม่อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ช่วย ช่วยรวยช่วยรวย
โถอีกลี่
ไปนี่หุ้งเร็ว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 
แทงแทงแทงหน่อยแทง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 กลัวกลัวกลัว
โดนอีกแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ มันตามเรามันตามเรา
โอ้ย
เอ้า
บอกให้แทงไอ้ก่อน
อ้าว
ขอโทษนึกว่านี่คงจะมาทางตรงหน้าต่าง
ไม่รู้
โอเค
อยู่ผมคืน <laughs>
เอาลืม
เดี๋ยวแทงให้ก่อน นิวคงเร็วเร็วมาทุบเรา
โอ้มันไปช้าจังวะ โอ้ย warp อีกแล้วเหรอเฮ้ยเกลียดการ warp มึงไม่รอดแล้ว รีบปั่นกันต่อไปสู้
เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว
ๆกองเครื่องมือของข้าข้าเสียดายแค่นั้นแหละ
รู้สึกว่าแถว ซ่อมเสร็จอะมันจะมีอยู่เครื่องนึง แถวเนี้ยมีเครื่องนึง อ้าวไปเจอกล่องเอาติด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 
คุณกัน
โดนไปแล้ว
มาห้องใต้ดินได้ผมฝากกล่องให้คุณเลย
โดนไปแล้ว
อยู่ไหนวะ เจเตอร์มันอยู่แถวๆนี้นี่นา นี่มันหายไปไหนแล้วนะ
แต่แต้มผมน่าจะถึงนะ หนีผีเต็มมากอ่ะ
เอ้าคุณกันหาย
โอ้1 ขีด
มันมาหาผมแน่เลยอ่ะ โอ้ย
มีเสียงตึกๆเหรอ
ถึงโห
ไต่ตึกโอ้โหเจอกูต่อหน้าต่อตาเอื้อ เข้าไปครับ
ผมเจอเสา คุณกัน
ว้ามาแล้ว
โอ้ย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 
ล่อให้หน่อยล่อให้หน่อยซ่อมอีกเครื่องนึงเหรอ
ระวังเอา
เลือด
อุ้ย
โหช่างกล้าช่างกล้า ช่างกล้าถอนเสานี้
นึกมันตามคุณกันไปแล้ว
ไปทุกคนหาประตู
มันปราบแล้วจ้า
หกกระล้มไปอีกหนึ่ง
ไม่
หวัดดีหวัดดี
เพื่อน
เวโกเวโกเวโกตื้อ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 เวโกเวโกตื้อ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 
ก้อนอยู่ไหนอะเดี๋ยวไปช่วย
จะโดนแขวนแล้ว
แป๊บแป๊บ
โดนแขวนแล้ว
ไหนล่ะโคตรไกล
ไอ้เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
มองที่เหรอ
ขอมาร์คแสงไว้
มันยืนต่อหน้าเลย
หน้าพื้นที่คุณเหรอ เอ้ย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 มันเดินวนมันเดินวน มันไปอยู่หลังต้นไม้มันไปอยู่หลังหิน มันเดินวน มันไปตรงหินหลังหินมันทำลายไม้มันทำลายไม้มันทำลายไม้อยู่
ไม่ทันวะก่อนบอกช้าไป
มันอยู่ไหนวะมันอยู่กับกู
เดินไป ตีลันเกียว
เอ้า
ไปช่วย
ช่วยได้เนี่ยมันตีผมแล้ว โอ้ยโดนตีโอ้ย
ไงดีวะฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวเราเอางี้นะเดี๋ยวเราล่อให้มันตีแล้วไปยกออกมาเลยเพราะมันจะมีตีเลถู มีดมันอะ
โอมอารากปะเยอปติเทเทนา
พร้อมนะ มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างหลัง ไปเลย
ไป
ตอนมันว้าตามก่อน
โอ้โหมันวาร์ปมาแล้ว
ประตูอยู่ทางขวา
กำลังคุณกันอยู่กำลังตามคุณกันอยู่
มาแล้วมาแล้ว
คุณจะให้
ประตูที่มาแสง
ผมเหรอ
ไปหน่อย
ตาม
โซลันจะเตรียมแท้งก็ดีเผื่อไว้
โอเคไปเลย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 
โอ้ my god
ไปตรงหน้าเลย
ตรงหน้าตรงหน้า
ว่า
Body block body block body block
เอา
เอ้าคุณกัน
ผมขอโทษหลุด
แขวน
โอเคพี่ป้าไปเลยป้าไปเลย
พยายาม
ไม่ทำก่อน
ตายหน้าประตู
โอ้โหหันหลังส่องหน้ามันนะแต่ผม
เดินถอยหลังใช่ไหม
เดินให้มันแบบ
ผีแต้มเยอะมาก
โอ้โห
เยอะก็ไม่แปลกอะไรขนาดนี้
น่ากลัว
ไม่ได้แอบประตูอยู่
อ๋อ
ประตูอยู่ไหนวะ
ทางนั้นแหละ
เดี๋ยวจะบอกว่าหลงทาง ฉันเดินหลงทางอยู่กลางทุ่ง
อยู่ริมตลิ่ง